สวัสดีครับเพื่อนๆ Line Ranger ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา เล่น Line Ranger นะครับ เก็บสมบัตินะครับให้เต็มหนึ่งร้อย ไม่รู้ผมจะเสียงเบาหรือเสียงดังไม่รู้ เพิ่ง ฝึกอัดวิดีโอครั้งแรกนะครับ เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เอง ดูจากในคลิปแล้วก็ลองมาทำดู ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวก็มาดูกันครับ โคตรร้อนเลยครับบ้าน อ่าครับ เราไปดูสมบัติกันก่อนเลยครับ ผมจะใช้ตัว Ranger เก็บเวลด้วยนะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา อ่านี่ครับ ผมจะเก็บ ด่านที่สิบสามถึงสิบหกนะครับ นี่นี่เต็มหมดละ อ่า นี่ยังไม่เต็ม แต่ผมจะค่อยๆเก็บให้เต็มร้อยก่อนนะครับ นี่ จะไปด่านสิบสามและด่านสิบหก อ่า เราไปดูกันเลยครับ มันดังหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะดัง อืม อย่า ด่านสิบสามด่านสิบหก อืม โคตรช้าเลยครับ นี่ด่านสิบสามถึงด่านสิบหก ด่านอะไรดี ด่านสิบสามแล้วกันครับ ลองมาหลายครั้งแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยสมบัติ ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าตอนนี้ นะครับไปเลยลุย ลุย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  ตอนนี้ผมเก็บเพชรอยู่นะครับจะให้ถึงร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าละมีเลยมีร้อยเก้าละ ถึงร้อยห้าสิบผมจะสุ่มกาชานะครับ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าผมเก็บถึงร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมมาอัดอีกรอบนะครับ มันดังหรือเปล่า ความมันดังครับ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เล่นมันหลายตาละ เรา battle ได้หรือยังเนี่ย อืม ยังไม่ได้เลย งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ